โน่สุดที่รักครับ เปิดไฟให้สว่าง
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านพบกับผู้นำทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ สอนผู้สุดที่รักนะครับนีโน่สุดที่รัก กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมผู้เกียรติทุกท่านนะครับ
ด้านหน้าเวทีนี้พบและสัมผัสกับพระเอก นีโน่สุดที่รักครับ รับบทบาทเป็นขุนศึก วีระเสนณแผ่นดินโกสัมพี ราชนิเวศ เสียงกล่าวขานทุกหัวมุมเมืองว่าขุนศึกวีระเสนผู้นี้ เป็นทหารที่จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ อยู่ยงคงกระพัน ฟันแข็งมีเข่า อะไรเป็นที่มาจากท้องเรื่องคำว่าพ่อ ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับค่ำคืนวันนี้ การไร่รำที่ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นั้น นีโน่ นำการไร่รำจากภาคกลางและภาคใต้ มาประสมประสานกัน นั่นก็คือการลำโนราครับ สืบสานตำนานไทยจากคุณพ่อเอกชัยศรีวิชัย บทบาทการแสดงด้านหน้าเวทีครับพระเอกในใจของท่านนีโน่สุดที่รัก รับบทบาทเป็นขุนศึกวีระเสน
แม่ยอดขมอง อิ่ม จิ้ม ลิ้มนัก นีโน สุดที่รัก แฟนจ้า
เสียงยังหวานเหมือนเดิมนะครับ
10 นิ้วพนม กราบนายนา ทุกท่านที่มาด้วยนี้ ในนามขุนศึกวีระเสน สร้างตัวเพื่อเป็น คนดี นับปัจจุบัน ในวันนี้ ไม่เคยจะมี เรื่องเสีย ตั้งแต่ที่เมียของผมมาตายผมต้องเป็นพ่อไม้ ขาดเมีย
นี่คือผู้นำทีมงานนะครับเจโน่สุดที่รัก นี่คือพ่อไม้ไร้เมียนะครับพร้อมลูกน้อย พ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับโนต้องขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาววัดตาลานใต้ ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ เกือบจะทุกปีเลยนะมี2ปีที่เว้น เพราะว่าติดช่วงโควิดใช่ไหมครับที่เราจะได้มาเจอกันในทุกๆปีต้องขอขอบพระคุณทางคณะกรรมการด้วยนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่รักเมตตาแล้วก็สนับสนุนพวกเราครอบครัวสองเทพบุตรสุดที่รักแล้วก็ดูแลโนตั้ง 5-6 ปีได้แล้วนะครับที่เราได้มีโอกาสได้มาทำการแสดงที่วัดตะลานใต้นี้นะครับก็จริงๆแล้วขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณครอบครัวบ้านคนรักนีโน่นะครับที่ หลายๆท่านวันนี้ก็ติดภารกิจที่จะต้องไปลอยกระทงกับครอบครัวแต่ก็ยังอุตส่าห์ฝากกำลังแรงใจมาให้โน่ด้วยนะครับส่วนพ่อพี่น้องที่มาด้านหน้าเวทีที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กัน ขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์สละเวลานะครับมาลอยกระทงกับลูกหลานหรือพี่ชายหรือน้องชายคนนี้นะครับผม เมื่อสักครู่พูดถึงที่ว่านะครับเหมือนกับว่าทุกๆปีที่เราจะได้มาลอยกระทงกันที่นี่นะครับโน่ก็เหมือน ลูกหลานชาววัดตะลานใต้คนหนึ่งขอบพระคุณคุณแม่นะครับขอบพระคุณนะครับขอให้ได้กลับไปลอยเท่าพันเท่าเลยนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับอุตส่าห์เดินทางมาหาลูก ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณแม่ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางด้านไลฟ์สดด้วยนะครับที่ไม่สามารถมาเป็นกำลังแรงใจได้บางท่านอยู่เมืองนอกเมืองนาเดินทางมาไม่ได้ก็ยังอุตส่าห์ฝากกำลังแรงใจมาให้นะครับอย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนเดี๋ยววันนี้เราน่าจะเลิกกันเร็วหน่อยประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเราก็จะ เลิกทำการแสดงเพื่อที่จะไปลอยกระทงกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผมอย่าลืมนะครับก็ทางวัดมีการขายกระทงมีการทำบุญนะครับ ไปช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าวัดก็มีค่าใช้จ่ายในการที่จัดงานต่างๆนะครับผม อยู่ชมลิเกกันก่อน 5 4 3 2 เข้าเรื่อง
ว้าว
ไม่โสดแล้วแม่ มีลูกแล้วผมวีระเสน ขุนศึก ขององค์กษัตริย์ศรีวิชัย ตั้งแต่ที่เมียของผมมาตาย ผมก็เหมือนเป็นพ่อม่ายลูกติด เมียตายก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อลูกเลย นี่ก็เลยตั้งใจว่า จะขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อเป็น บุญกุศลของลูกเรา สักครั้งในชีวิต ได้ให้พระองค์ท่านตั้งชื่อให้ลูกเราหน่อย เพื่อเป็นบารมีสืบต่อไปให้ไอตัวน้อยของผม ไปขึ้นเฝ้าพระองค์
ขึ้นเฝ้ากษัตริย์สิริชัยเพื่อให้ตั้งชื่อลูกเป็นสิริมงคลกับตัวเขาเองและลูกน้อย ชมในท้องเรื่อง พ่อ สุขสนานขนาดไหนนะครับติดตามรับชม
เราเกิดมามีชีวิต ชีวิต ลิขิต ชะตา มีดวงใจที่ไขว่คว้าไขว่คว้าเอามาสร้างตน เราจะต้องทำดีจะต้องทำดีให้มีเหตุผล คนต้องรู้คุณคน จะยากจะจน ก็คนเหมือนกัน มีแผ่นดินที่อาศัย ร่วมใจร่วมมือ เป็นร่มใสไม่ใช่หรือไม่ใช่หรือ เป็นสื่อสัมพันธ์ เราจะต้องรักกัน จะต้องรักกันไม่หวั่นสิ่งใด ยามเมื่อชาติมีภัยจะขอพลีกายเป็นราชพลี
ลูกน้อยเหมือนรู้ว่าพ่อกำลังลำบาก
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ลูกชายหน่อยได้ไหมครับ
เลี้ยงง่ายไม่ร้องสักแอะเลยนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวขึ้นเฝ้าเจ้าสิริชัยเพื่อให้พระราชทานชื่อให้กับลูกน้อย
ท่านผู้ชมครับหน้าท้องพระโรงหลวงณแผ่นดินโกสัมพี ราชนิเวศฉากนี้พบและสัมผัสกับพระเอกไก่แก้ว